สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับนี่ก็ วันนี้พามาดู10ล้อฮีโน่นะครับ FM 3M นะครับ ป๋าเหลาให้มา ยกกลับบ้านด่วนเลยครับป๋าบอก สภาพนี้ไปหาที่ไหนได้หนูนะครับก็จัดไปครับเดิมๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลย นะครับ ก็ไม่ได้ขับกลับนะเพราะว่าไฟท้ายไม่มีนกตูน ไฟท้ายไม่มีแล้วก็รถแจ้งม.79ไว้นะครับก็ เพื่อความปลอดภัยเราก็ขึ้นรถ เทรลเลอร์กลับนะครับรถทีมงาน ให้ทีมงานมารับนะครับเพราะว่าผม มายังไงล่ะมารถกระบะนะครับ นี่คันนี้สภาพก็ บางดีอยู่นะทุกคนแต่ว่า มันก็บางเกินอ่ะไม่เคยทำสีอ่ะ ดูอ่ะฟังเสียง นี่ สายน้ำมันก็รั่วครับก็ใส่แกลลอนเอานะครับ ทั่วทีบทั่วแดนแหละพี่น้องเอ้ย สภาพสวยมากนะทุกคนเดิมบางครับดู 3M แท้นะครับเครื่อง240นี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนิ่มกริบนะครับผม กระบะนี่ไม่ต้องสืบครับสวย ไม่มีผุเลยนะครับนี่กระบะ สวยพื้นดีไม่มียุบนะครับ คัสซีนี่ เนียนกิ๊บดูดุมเบาข้างไม่ช้ำนะครับ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยสวยงามเลยแหละ เจอกันอู่ป๋าเหลาเดี๋ยวไปเก็บ งานเก็บรักษาตัวสักนิดสักหน่อยนะครับก็ ใครอยากได้ไปวิ่งอ้อยนะครับสนใจวิ่งอ้อยวิ่งดินก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 0884746382 นะครับ ติดต่อได้25 ชั่วโมงครับเดี๋ยวให้ดูคัสซี ช่วงหลังนะครับ คัสซีสวยกิ๊บเลยนะครับนี่ช่วงท้ายนะทุกคน ช่วงท้ายนะไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่ ไม่ช้ำนะครับสังเกตที่ซองแหนบนะพวกรถ10 ล้อเนี่ยดูอะรอยไม่ช้ำเลยรถแทบไม่ได้ใช้งานอ่ะ เนี่ยดูซ้ายขวา สวยๆเนียนๆเลยครับส่วนมากจอดนะครับ เจ้าของบอกจอดนะครับ ลูกน้องขับคันใหม่หมดนะครับขับวิเตอร์นะครับ นี่มัน 3M นะครับ ภาพดีเดิมบาง เดี๋ยวให้ดูเพาโบกงบุกี้แน่นนะครับลูกมงลูกหมากแน่นหมดเลยนะครับนี่ คัสซีเนียนๆเลยครับ กระบะ นี่ กระทงกระทึงนี่สวยนะครับไม่มีผุเลย นะครับ ดูให้ดูนี่ด้านหลัง ด้านท้ายนะครับสวยมากครับ หู3 มิตรนะครับหูช้าง3 มิตรนะครับ สวยพื้นหนา10 มิลนะครับ พื้นหนา10 มิลพื้นหนามากคันนี้นะครับ กระบะดีกระบอก100 ตันครับกระบอก100 ตันแกนใหญ่ ก็ คืนนี้น่าจะถึงอู่แน่นอนนะครับ ป๋าเหลาบอกว่าจัดมาเลย เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนยางด้วยนะครับยางหน้าใช้ไม่ได้ครับโดนสับไปครับเขาสับไปที่จริงเส้นนี้มันเป็นบิดโตน ลายล้อหน้านะแต่โดนขโมยครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราซื้อตามสภาพเขาก็ขายตามสภาพเนาะ นะครับราคาก็50 กว่าๆนะครับถือว่าไม่สูงมากนะครับสำหรับ 3M เนาะทุกคนนี่ ภาพนี้หายากนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับระบบดีๆนะครับแต่สีหัวไม่สวยแล้วก็กันชนไม่สวยครับมัน โดนตำหนิมานะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บงานเอานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่า เราจะขึ้นกันยังไงนะครับ ผมจะขึ้นได้ไหม วิ่งนะบอก นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปขับมานะครับเดี๋ยวเราก็จะบินขึ้นนะ กด เดี๋ยวถอยกระบะไปฟังคุณก็ได้ชอป๊อกนะครับ ติดต่อได้25 ชั่วโมงนะครับ กำลังสิขาของแน่กันยังแน่งยังแน่งยังแน่ง รับโทรศัพท์ ไป
อ่ะ ตรงไหมเสี่ยเบียร์ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้นะคะโอ้โหยางหน้าก็แบน <laughs> ถ้ายางหน้าไม่แบนนี่เสี่ยเบียร์ขับถึงอู่ป๋าเหลาแล้ว ได้แล้ว เอาสลิงเกาะไว้
อ้าวก็ เราไม่ได้ขับขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยเราก็จะใช้วินขึ้นนะทุกคน วินขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับให้ลูกน้องขึ้นไป จับพวงมาลัยให้นะครับ คันนี้สวยจัดครับ 3M หาสภาพดีๆแบบนี้หายากนะครับทุกวันนี้นะครับส่วนมากก็ จะเก่าผุพังกันหมดแล้วนะครับ แต่คันนี้ถือว่าแจ่มมาก สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ทุกอย่างเลย นะครับ อู้ยังแบบถึงสะพานลอยวะ ยังแบบ FC อู้ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ ยางเป็นจะแตกเนาะ <laughs> ป๋าเราบอกว่าขับมาเลยบ่ได้ตีโอ้ยป๋าเบิ่งสภาพยางเนี้ยให้ผมขับไปบุรีรัมย์แหม่จากกรุงเทพเนาะ ก็ไหวครับ ขึ้นสไลด์ดีกว่านะครับปลอดภัย เดี๋ยวไปเบิ่งหางคุณเนี่ย นี่ บินขึ้นสบายสบายเลยครับ มาตรฐานว่าจะว่า นี่ครับ เป็นไหนพี่น้องมาตรฐานว่าจะว่า เจอกันอู่กำนันเหลาครับนี่ โคตรเง่าซะเลยแบบนี้จบเลยครับขน10 ล้อสบายเลย ยาวพอๆกับ12 ล้อผมเลยนั่นนี่ แต่12 ล้อผมมันเป็นหางบันไดมันต้องเกาะไว้ครับทางนี้แต่อย่างนี้เขาเป็นหางสอด สบายครับ ได้ปะ นี่ โอ้กินง่ายโพด กินง่ายโพด โอ้ มันคือมาหางใส่ปะหน่อยๆเห็นว่าเป็นยังดอก เรียบร้อยครับพี่น้อง ฮะ ของโซ่ครับ ดับบ่ดับเครื่องบ่ ดับเครื่องบ่ เรียบร้อยครับเอาโอเคครับเราติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ